เดี๋ยวมา มาแบ่งปันนะคะ อันเนี้ย เป็น เป็นดอกบัวนะคะ ก็คือเอามาทำพานพุ่มนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ มันมัน จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะคะ แล้วก็เอาไปวางใส่แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว พุ่มแบบนี้นะคะ ก็เอาไปวางใส่แบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาทำให้ดู แต่ว่า เดี๋ยวมาบอกก่อนว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่าง หลักๆก็จะซื้อใน Shopee นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ดอกบัวนะคะ ดอกบัว ใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ ของที่เขาทำขนมขนมวุ้นนะคะ ขนมวุ้น หรือว่าอาหลัวอะไรแบบนี้ค่ะ ซื้อตามเพจหรือว่าตาม Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น แม่พิมพ์สตรอเบอรี่นะคะ เป็นลูกสตรอเบอรี่ พิมพ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พิมพ์ใหญ่แบบนี้เลย ส่วนตัวเนื้อตัวนี้ก็คือสบู่นะคะ เป็นสบู่ เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าสบู่ เกอร์ กีเซอรีนนะคะ แบบขุ่นนะคะ แบบขุ่นราคาก็ตามนี้นะคะ แต่ว่าค่าขนส่งมันจะแพงนิดนึง เพราะว่าน้ำหนักเนี่ย อย่างเงี้ยซื้อมาก็คือกูซื้อมาถุงละหนึ่งกิโลนะคะ กิโลละเก้าสิบเก้าบาท น้ำหนักมันจะหนึ่งกิโล ค่าส่งก็จะแพงนิดนึงนะคะ ก็ตะเกียบนะคะ ตะเกียบอันนี้ก็ อาจจะ ซื้อซูชิ อะไรแบบนี้หรือไปร้านหมูกระทะก็ เอามาสักหนึ่งอันก็ได้นะคะ อันนี้ก็ ใช้อันเดียว อันเดียวก็ใช้นานนะคะ แล้วก็ ช้อนนี่เป็นช้อนพลาสติกธรรมดานะคะ แล้วก็แก้วนะคะ เป็นแก้วสแตนเลสนะคะ ย้ำว่าเป็นสแตนเลสเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมี จะเป็นกระทะก็ได้หรือหรือว่าเป็นหม้อหุงข้าวก็ได้นะคะ ได้ อันนี้มันก็ไม่ไม่ได้มีอันอันตรายเท่าไหร่นะคะ ไม่มีไม่มีอันตรายเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อสบู่อะ ที่เขาใช้ทำสบู่นะคะ สบู่ถูตัวเงี้ย แต่เวลาที่เขาทำสบู่เขาก็ จะไปผสม สมุนไพรนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็น้ำหอม แล้วก็ดอกรักนะคะอันนี้จะใช้ดอกรักดินนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นยอดฉัตรนะคะ ดอกรักดินไทยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมันมีแม่พิมพ์ก็จริงแต่ว่า มันไม่สามารถใช้ สบู่ในการทำได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นแม่พิมพ์ดอกรักที่ใช้กับขนมอาหลัวนะคะ แต่ว่ามันไม่สามารถใช้ได้ครูก็เลยไม่ได้เอามาก็เลยต้องใช้ ดอกรัก ดินไทยแทนนะคะ อันนี้ก็ซื้อมา นานแล้วหนึ่งร้อยดอก อันนี้ ตกดอกละสองบาทนะคะ ตกดอกละสองบาท ขั้นตอนการทำสบู่ก็จะเหมือนกันนะคะ หมายถึงว่าการทำตัวเนี้ยให้มันละลายนะคะ ก็คือวิธีการต่อให้เราจะเทลงพิมพ์ตัวนี้ ตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะคะ วิธีการจะเหมือนกันก็คือ ใช้ความร้อนนะคะ ใช้ความร้อน แล้วก็มีตัวพานนะคะ ตัวพาน พานใช้พานจิ๋วขนาดนี้นะคะ หาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ หลักๆก็จะซื้อใน Shopee นะคะ หรือว่าร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทก็มีขายนะคะ ชิ้นละ ยี่สิบบาท อันนี้เป็นสบู่ที่เหลือ ใช้สบู่ยังไง ตัวตัวเนื้อสบู่ก็คือ นะคะ ใส่แบบนี้เป็นก้อน ใส่ลงไปในนี้นะคะ แล้วเราก็ไปต้ม ใช้หม้อต้มน้ำนะคะ ใช้กระทะก็ได้ กระทะก็ใส่น้ำต้ม แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปวางนะคะ ไปวางในหม้อหรือในกระทะ เพื่อให้ตัวสบู่ละลายนะคะ เราใช้ไอความร้อนจากน้ำที่เดือดนะคะ ในการละลาย ประมาณนี้ก่อนละกัน อ่านี่เป็นหม้อที่ใส่น้ำนะคะ แล้วเราก็จะวางไปในนี้ อันนี้มันมืดนะคะ มันก็เลยดู เพราะว่าตรงนี้ไม่มีไฟ ครูไม่ได้เปิดไฟนะ วางไว้แบบนี้นะคะ แล้วน้ำ น้ำก็ประมาณประมาณ หนึ่งข้อ หมายถึงว่าเราไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ แล้วก็วางไปแบบนี้ แล้วก็รอจนกว่าตัวเนื้อสบู่มันจะละลายนะคะ ละลายแบบ เวลาที่เราเอาตะเกียบมากวนอ่ะ มันจะไม่ มันจะไม่เป็นก้อนนะคะ อันนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยมันจะเป็นน้ำ เวลาที่เราคนๆเนี่ย มันจะ ไม่มีเขาเรียกว่าชิ้นส่วนของตัวสบู่อยู่นะคะ แสดงว่าใช้ได้นะคะ แบบนี้ ใช้ได้แล้ว การต้มก็ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ ที่มันจะละลายนะคะ เดี๋ยวเราไปเทลงแม่พิมพ์กันนะคะ อันนี้แม่พิมพ์นะคะ อย่างข้างหลังเขาเนี่ย มัน มัน มันจะมี เขาเรียกว่าพื้นให้มันมีความเสมอกันนะคะ เราก็ตั้งเขาให้ ให้ดีก่อน ตั้งให้ดีก่อนนะคะ อันนี้ก็วาง อันนี้ไม่ได้ใช้โต๊ะนะคะ ขอใช้พื้นเลยแล้วกัน เพราะว่าโต๊ะมันจะไม่ค่อยเรียบนะคะ อ่า นี่มาถึงแม่พิมพ์ของเรานะคะ เราก็จะวางให้มันได้พอดี ยังไงครูขอวางกับพื้นห้องเลยนะคะ เพราะว่าพื้นกระเบื้องมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันเสมอกว่าพื้นโต๊ะของครูเนาะ เพราะว่าโต๊ะมันเอียง เพราะครูใช้พื้นโต๊ะแล้วมันเอียง ดอกมันไม่ตรงนะคะ เดี๋ยววางกับพื้นเดี๋ยวเรามาเท ลืมบอกอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะปากมันจะแหลมนะคะ เท เทง่ายนะคะ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ เปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์เรียบร้อย ก็คือเราจะ ไม่รอ ไม่รีรอมันมากนะคะ เพราะว่า ตัวนี้มันจะ มันจะแข็งตัวเร็วนะคะ ตัวสบู่ ฉะนั้นพอเราลงมาแล้วเนี่ย มันยังมีควันอยู่เลย คนคนคน นิดนึง เพราะว่าข้างหน้าเขาจะเป็น ข้างหน้าเขาเริ่มจะพออากาศเย็นปุ๊บอะ ข้างหน้าเขาเริ่มจะเป็นไข่แล้ว เขาเริ่มจะแข็งแล้ว คนก่อนค่อยเทนะคะ เทใส่ดอกบัวก่อนก็คือเทใส่เต็มแม่พิมพ์เลย นะคะ เต็มเลย ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวมาลัย ตัวพวงก็ใส่เต็มเลยล้นเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งให้เต็มก็เนี้ยต้องคนนิดนึง เพราะว่า มันเหมือนกับ มันลงไป ไม่ทุกหลุม เพราะว่าหลุมดอกมะลิ เพราะว่าครูทำรอบแรกแล้วมัน มัน มันเหมือนมันมีฟองอากาศอยู่ เพราะฉะนั้นคนก่อน เหมือนเราไปสะกิดสะกิดตามตุ่มดอกนะคะ แล้วเราก็เทลงใหม่ ก็เทให้ปริ่มเลย ปริ่มเลยนะคะ อันนี้เหลือเนาะ ก็มาใส่ตัว ตัวลูกสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็ใส่เต็มเลยนะคะ เต็ม นะคะ เต็มเลยแบบนี้ ส่วนถ้าพูดถึงว่าเหลือนะคะ นี่ครูก็จะ กะค่อนข้างพอดีเนาะ เหลือไว้นิดนึง ถ้าเหลือนะคะ ครูก็จะใส่แก้วตัวนี้ไว้ แล้วเราก็สามารถที่จะไป เขาเรียกว่าทำให้มันร้อนอีก มันก็ยัง มันก็สามารถ ก็คือมันจะเป็นน้ำแบบนี้ใช้ได้อีกนะคะ แต่ถ้าเหลือไม่มากก็ทิ้งเลยก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเก็บก็คือจะเก็บสะสมไว้ เพราะว่า ตัวเนี้ยเวลาที่เราลอกออกจากแบบแล้วอ่ะ เรา เรา เราจะต้องมาตัดมันออก ส่วนที่ตัดตัวเนื้อสบู่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็จะเก็บสะสมมาไว้ได้นะคะ เพราะว่า ไม่ต้องทิ้งเลย มันสามารถใช้งานได้หมดนะคะ แค่เราเอาไป ต้มใหม่นะคะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะแพงเนาะ ตัวเนื้อสบู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอมันเย็นนะคะ รอเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาแกะพิมพ์กัน